สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการ
สวัสดีครับ ครับ
<coughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วพี่
กุยกุยเอานิดนึง เฮ้ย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 
อ่ะ
อย่าทำตามดิ
ก็ทำเอาเหรอ
เออ
รายการ
อ่า อ่ากลับกลับไปกลับไป
แล้วผมก็คุย
ไอ้กุยเสียงมึงยังก็เป็นโรคกระปริดกระปรอย
นกการะเวก
กระเวกบ้านป้าแกสิไม่ใช่แล้วล่ะ
เสียงมันดีนะ
นะเออมาทำเสียงกระปริดกระปรอยกูแค่กูแค่กูแค่อะไร
เดี๋ยวพี่ผมสงสัยว่านกการะเวกเนี่ยเอ้ยผมไม่รู้จักจริงๆเด็กอาจจะเป็นเด็กรุ่น
อืม
ผมก็ไม่รู้จักนกกระเวกก็ก็
อ่ะ เขาบอกเสียงมันจะเพราะเหมือนนกการะเวกอะไรเงี้ย
ก็ได้ยินมาเงี้ยเออนกมันก็เสียงเพราะหลาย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 ตัวนะ
อ๋อ
เอออย่าง
ปกติเสียงมันเพราะอยู่แล้ว
นกเขาเออนกเขา
นกเขาขันนะขัน
นกเขา เออ
ไอ้พวกพวกที่ชื่นชอบนกเขานี่แบบไอ้นี่เลยนะหลง
อืม
ทำไม
รักเป็นลูกเลยนะ
อืม
เวลาเขาเลี้ยงอ่ะ
ประคบประหงม
เออ
ครับผม
อืม
ถ้าตัวดีๆหน่อยนี่เป็นแสนเป็นล้านนะ
นะ อืมนะก็นกอะไรนกครีบูน
นกเขาอ่ะ อืม
อ่า
นกคีรีบูนนี่ก็ต้องเป็นไร
นกกิริบูล วงวงดนตรี
อ่า
คนที่ชิดชมชีริบชีริบ
อืม แล้วก็มีมีอะไรนก
ใช่เหรอพี่
เออวงคีรีบูน
ที่เสียงเพราะๆอีกอ่านกคีรีบูนนกกระเวก
นก อ่า
นกพรดก
อื
อ
ม
ืม
นี่ไม่รู้พี่พี่คุณมาไม่รู้จักเลยนะ
ผมก็ฟังมาเฉยๆอ่ะไม่เคยเห็นกันนกพรดก
นกพรดก
นกแก้ว
อืม
นกแก้วนกขุนทอง
อ่านกขุนทอง
นก
นกเนี่ย
สินนกสินใจก็เสียงพอนะ
อืม
ไม่น่าเล่นนะพี่ ไม่น่าเล่น
ดีนะกูจะปล่อยนกฉัตรชัยไปก่อน
นกสินใจนกจัดชัย
เพราะนกฉัตรชัยเขาก็เป็นนักร้องด้วยสินใจก็เป็นนักร้องเมื่อก่อน
เออ
เฮ้ย
นี่ดารานี่เป็นนักร้องเกือบหมดทุกคนเลยนะ
ครับ
นกนกฉัตรชัยเป็นนักร้องเนี่ยเหรอ
อ่า ร้องเพลงมีหมดนะ
เป็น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 เมื่อก่อนใครเป็นดาราก็ออกเทปหมดอ่ะมีมียุคเออ
เขาทรายยังออกเพลงเลย
มียุคหนึ่งใครอยู่ในทีวีเนี่ยจับออกเทปหมดขาย
เออ
ถูก
ได้หมดนะเพราะว่า
จริง จริง
ดาราเนี่ยส่วนใหญ่ความสามารถเขาสูงอยู่แล้วนะส่วนใหญ่ก็ร้องเพลงได้ดูอย่างนี่ไง
อืม
ครับ
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เห็นไหมเอ
โอ้โหนี่
กลายเป็นดี
อเห็นไหม
น้ำเสียงนี่
เลย
เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหม
กระชากอารมณ์
เอ็มเอ็มสุรศักดิ์นี่เอามาร้องได้
ใช่ไหม
เออใช่
เลยอ่ะ
เออ
เห็นฉันเห็น
อ่าเพลงอะไรละลายอ่ะนั่นแหละ
เออ
แต่เสียงพี่ออฟนั่นเป็นเอกลักษณ์นะ
เออ
คลาสสิกคลาสสิก
ถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เสียง
คืออาจจะเสียงแบบไม่ใช่นักร้องแบบสายประกวดแต่ว่าก็ร้องได้
ไม่ใช่
สายสายนี่ไงอารมณ์สายอารมณ์
ร้องได้
ดูอย่างรายการนี้
สายอารมณ์สายอารมณ์
อืม
คุณกุยดูไหม
เออเออ ครับ
หน้ากากนักร้องเห็นไหม
อ่
โอ้
นะ
า
อันนั้นขายเสียงเลย
คน คนที่เราไม่รู้จักไม่คิดว่าเขาจะร้องเพลงเก่งก็ปรากฏว่าร้องเพลงเก่งหลายคน
อืม ร้อง เออหลายคนหลาย
อย่าง
ใช่
คน
คุณกุยนี่ผมว่าก็น่าจะร้องได้นะสมมติว่าถ้าย้อนกลับไปสักยี่สิบปีที่แล้ว
สบายพี่ สำเนียงผมร้องเนี่ย
สักเพลงสักเพลง
พอทราบอายุควันตาน้องเอ้ยผีมา
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า
ผิดคีย์
อ่า
ผิดคีย์
ไม่ใช่ผิดคีย์คุณ
ครับ
อะไรฮะเรียกว่า
เมืองเพชรเขาเรียกคีย์นักดนตรี นะอย่างเงี้ย นะ อะไรกุย
วัน วันครับ
นี่แหละ
ช่วงช่วงนี้เครียดช่วงนี้เครียด
เขาเรียกคีย์แล้วกัน
เอ้ย
ช่วงนี้
โอ้
ช่วง
สตาร์ทแรงเลย
ช่วงนี้
นะอ่ะ
โอ้สไตล์กับแมนซิตี้
โอ้โหดูฉากหลังของเราคุณกุยคุณแมวเพชร
อ่า
สัปสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นเรื่อง
นี่ใครดูดบุหรี่อยู่ข้างหลังพวกเราเนี่ย
ไม่ใช่พี่มันหมอกหมอก
หมอกลง
นี่หมอกหรือว่าสุสานต้องดูให้ดีได้
หมอก
อืมหมอก
กุย
หมอกหมอก
หมอกลงหมอกหมอกจางๆและควัน
เออ
อ่านี่เราใช้
นะครับ
ใช้อะไรถึงตัวย่อได้ขนาดนี้
ช่วงต้นเดือน
เออ
อืม
พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็อากาศก็จะดีอากาศก็จะหนาวเย็น
ครับ อืม
ในกรุงเทพนะก็จะไม่มีแดดเลย
อืม อืม
นะมันหนาวเย็นอยู่สามวันวันนี้มาอัดรายการร้อน
อืม ร้อนแล้วนะ
ร้อนเหมือนเดิมเลย
เริ่มเหมือนเดิมมันทำให้เรามีความหวังไงแล้วมันก็
อูสาหลงดีใจ
เออ
กระชากความหวังเราลงมา
ครับ
ช่วงหลังๆนี่ไม่เคยหนาวเกินอาทิตย์สักทีนะ
อืม
อืม
เออแต่ก่อนนี่หนาวเป็นเดือนนะตอนเด็กๆใส่เสื้อหนาวอวด
สมัยเด็กๆนี่ต้องใส่เสื้อหนาวไปโรงเรียนจำได้ไหม
ถูก
เออแต่เด็กสมัยใหม่นี่ไม่มีแล้วใส่เสื้อหนาวไปโรงเรียนไม่มีแล้ว
อวดอวดเพื่อนนะ ไม่มีแล้วพี่ใส่ไปเป็น
ร้อนตายเลย
ตลกแล้วเออ
ใช่ไหม
เด็กสมัยใหม่นี่เสื้อผ้ายิ่งน้อยลง
ฮะ
อืม
เสื้อผ้ายิ่งน้อยลงแบบนี่
อืม
มันร้อนใช่ไหม
มัน
เปิดนู่นเปิดนี่
อ๋อใส่
เพราะอากาศไงใช่ไหมเพราะอากาศ
อืม เพราะอากาศ
เด็กสมัยคุณ
มีหน้า
วัฒนธรรม
แม่เพชรจะบอกเด็กสมัยนี้ใจถึงกว่าเดิม
ถูกต้อง
วัฒนธรรมมันเปลี่ยน
ใช่
สมัยผมเรียนหนังสือนะคุณกุย
ครับ
อืม
เรียนโรงเรียนสหะหมายว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายเรียนด้วยกัน
ครับผม ใช่
อืม
มือนี่ห้ามไปโดนเลยนะโดนไม่ได้นะ
เฮ้ย ไม่ได้
ใช่
ครูเห็นนี่แบบโอ้โห
โอ้ยเธอ
ผิดเลยนะ
บุรณิตทำไมเธอทำอย่างนั้น
ไปเดินหรือว่าไปเดินมีแฟนไปจีบหญิงไปเดินมาบนคลองเงี้ยไปจูงมือผู้หญิงนี่
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะโอ้โหผิดเลยนะผิดผิดระเบียบวินัยอย่างแรง
อืม
สมัยนี้ถ้าไม่จูงถือว่าผิด
ผิด
อืม
อืม
เดี๋ยวมันโดนงอน นะก็ก็ก็เรียกอะไรโลกโลกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
แต่ผมก็ยังรับได้นะยังรับ
เปลี่ยนไหม
ฮะ
ได้
อยากรับได้ไหมว่าไงครับคุณแม่ครับ
ก็คือแบบว่าถึงแค่นี้ยังรับได้แต่ถ้าเกินกว่านี้รู้สึกมันมันจะ
อ๋อถ้าจับมือก็รับได้ไงไม่เป็นไรก็วันก่อนเห็นลูกสาวคุณแม่เพชรจูงมือใครไม่รู้
อ่ายังรับได้สมัยนี้
จูงมือผู้ชายก็รับได้ไม่ใช่เหรอ
ว่าแล้ว มีหน้ากลับมาเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรไอ้ไอ้นี่อะไร
เห็นบอกสบายตัวสบายตัว
ลูกมึงนะ มึงเป็นเล่นลูกตัวเองอีก
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไง
คุณแม่ไม่ต้องแก้อย่างนี้บอกไม่ใช่ลูกผมคุณมาหมูจำผิดอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ
โอ้โห
เออแต่มีมีลูกสาวก็คงต้องเป็นห่วงอะนะทุกวันนี้นะ
อะไร ห่วงไหมคุณแม่เพชรห่วงไหมลูกสาว
เขาบอกว่ามีลูกสาวเนี่ยเหมือนมีส้วมอยู่ไว้หน้าบ้านอันนี้เรื่องจริงนะ
อันนี้มันสุภาษิตเก่าสุภาษิตจีน
อ่า
อ้าวแล้ว
เก่าคนจีนเขาไม่ชอบมีลูกสาวอยากมีเดี๋ยวไม่มีผู้สืบตระกูล
เออ ลูกสาวเนี่ย
เออ
บังเอิญลูกสาวผมเป็นหญิงหญิงแกร่งไงผมเลยไม่ห่วง
ทำไมยกน้ำหนักหรือยังไง
อ๋อ
ไม่ใช่ฮะคือมันเอาตัวรอดได้อะ
อืม
แล้วก็ความคิดเขาดีเขาอ่าหนักไปทางเด็กเรียนเลยไม่กลัวผมกลัวลูกชายเนี่ยฮะ
อื ม นี่แสดงว่าคุณแม่เพชรเนี่ย สั่งสอนลูกสาวได้ดีเยี่ยมให้อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบวินัย
อย่าใช้คำว่างั้นเลยฮะ
ได้ใจว่าอะไรดีฮะ
ผมก็ ไม่ให้ไปไหนอ่ะ ถ้าจะไปไหนก็ต้องขอโทรรายงานอะไรเงี้ย
อืม อ้าวเขาแน่นอนเขาเป็นผู้หญิงจะปล่อยปล่อยเขาไปเป็น
เออ
อ่าถูกต้อง
ลูกลูกสาวผมคงไม่ให้ไปนะ
ไปไหนมาไหนก็คือผมจะไปรับเลยอ่ะ
สมมติผมผมมานั่งนึกนะสมมติลูกผมโตเงี้ยแล้วบอกอ้าวพ่อขอไปเที่ยวผับกับเพื่อนหน่อย
อืม ครับ
อ่า
อ่า
สมมติอายุสิบแปดแล้วบอกอ้าวได้ผมก็เราก็จะไปปิดการลูกมันได้แต่แต่กูไปด้วยนะอะไรเงี้ยอ่า
อ่า อ่า ไปนี่คือไม่ได้ไปดูลูกแล้วไปดูเพื่อนลูก
ไปดูเพื่อนลูก ได้ดูเพื่อนลูกแล้วก็เด็กสมัยนี้มันอวบทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยเออ
อ่าเสร็จแล้วอ่า ลูกเราก็จะพูดกับเราว่า
ว่าอะไรฮะ
ว่า
Daddy
อืม daddy อะไร ฮะ
please stop
อืม
ตืดตืด my friend
นั่นหนังแล้วนั่นหนังแล้ว
หนักเลยนะ
นั่นหนังหนัง
อ๋อ
หนังหนัง
หนังในหนังในหนังในหนัง
หนังนะ
อ่ะก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวนกสองตัวไงไปดูลูกด้วย
ถ้าถ้ามีคนมา ล่วงเกินลูกคุณแมวเพชรนี่ทำยังไงลูกสาว
โอ้โห
ลูกเกินยังไงฮะ
ล่วงเกินหรือว่า เขามาลักลอบอ่ะ
โอ้โห
แอบจับมือแอบหอมแก้มลูกสาวเงี้ย
โอ้ โอ้โห
เหรอ
เออสมมุติอะถ้ามีผู้ชายมีเด็กผู้ชายเนี่ยคุณแมวเพชรจับได้เงี้ยคุณแมวเพชรจะทำยังไง
ผมจะไปทำอะไรได้ถ้าเขาถ้าลูกสาวผมชอบ
อืม
อืมนี่แสดงว่าได้เป็นพ่อสมัยใหม่เข้าใจลูกอ่ะ
อ้าว
โอเค
จริงๆวันนี้มีเรื่องแบบว่าพระจันทร์เต็มดวงอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยเบรกหน้าอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ช่วงนี้ไปพักกันก่อนครู่เดียวครับ